น้องลูกค้าไม่ได้มาแค่พวงกุญแจหรือว่า figure ตัวเล็กนะคะ วันนี้น้องก็ยังมานะคะกับคอลเลคชันนะคะที่เป็น limited นะคะ
สวัสดีค่ะมาแล้วค่ะ
เฉพาะประเทศไทยเท่านั้นนะคะ
Pop Mart
อย่างตัวนี้เลยนะคะน้อง Missing Tail นะ
ที่พัทยาค่ะ
น้องนะคะเป็น Pink Panther น่ารักมากใส่ชุดสีชมพูอยู่ตรงนี้นะ
ขณะนี้ ได้มาถึงแล้วนะคะ
น้องเป็นไซส์ 400% นะคะ ตัวแรกเลยนะคะที่
ทีมงาน
Crybaby น้องของ Pop Mart เนาะมาในราคา 7,890 บาทเท่านั้นนะคะ ใครที่เป็นสายเก็บสะสม หรือว่าชื่นชอบในตัว Crybaby นะคะ ในงานของเรานะคะก็สามารถมาแวะเวียนดูสินค้าก่อนได้นะคะ ไม่ได้มาแค่น้อง Missing Tail นะ เขายังพาคอลเลคชันใหม่นะคะมาด้วยนะคะ อยากให้พี่นะคะ พี่ออสช่วยแนะนำลูกค้าหน่อยได้ไหมว่าวันนี้เราขนอะไรมาบ้าง
บอส นี่ค่ะหัวหน้าทีมงาน มาถึงพัทยาแล้ว เซ็นทรัลพัทยานะคะ ให้มาสัมผัสแล้วผู้คนมากมาย นะคะ อันนี้ก็ทีมงานของเราทั้งหมด
เมื่อกี้บอสไปถ่าย
ออกมา ค่ะ ดูไปเรื่อยๆนะคะ งานนี้ โอ้โห
ทันกันใช่ไหม
วันนี้เป็นงานวันที่ ถ่ายไปนะคะ เรื่อยๆ อ้าว ลิฟต์ไปไหนอ่ะ โอเคค่ะกำลัง เดินไปตามคิวนะคะ ถ่ายให้เขาเห็นหน้าเขาด้วย ถืออย่างเงี้ยถ่าย อ้าวหนู
น้อยก็ยืนอยู่ด้วยนะ
ไม่เห็นเลย
น้อยไปยืน หาน้อยก่อน
หาเจอยัง
หายไปไหนเอ่ย
อยู่ที่ไหนเอ่ย
ทำไมไม่เห็น
อยู่นี่ค่ะอยู่นี่ค่ะ
ทำไมไม่เห็นน้อย
แล้ว
ไหน ทำไมถ่ายน้อยไม่เห็นน้อย เฮ้ยกดให้หน่อยกล้องหน้าไอ้นี่มันกล้องหน้ากด ว่าทำไมไม่เห็นน้อย
หน้าไหน
นี่มันกล้องหลัง ว่าทำไมไม่เห็นน้อยสักที หน้าไม่ได้เหรอ
วิดีโอกล้องหน้าไม่ได้ แต่นี่มันกินเมมไปเรื่อยๆนะ
มา
น้อย นี่วิดีโอไงอ่ะพี่น้อยจะพูดอะไร
โอ้นะ ได้มาแล้วค่ะ เซ็นทรัลพัทยา Pop Mart
มากันอีกแล้วทีมงาน
ค่ะทีมงานเรามาอีกแล้ว ค่ะ
วันนี้มาไกลหน่อย มาถึงพัทยาเลย มีบอส
ถ่ายบอส ดูไปทั่วๆนะคะนี่
บอส
หน้านำทีมมา เอาละเดี๋ยวค่อยถ่ายใหม่ค่ะ